สวัสดีค่ะ 495 นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยกับตอนที่มีชื่อว่าเผชิญหน้าศัตรูคู่แค้นค่ะ การมาถึงของเจ้าเฟิงได้ทำให้ฝูงชนหน้าหอคอยริวอูตกอยู่ในความวุ่นวาย เจ้าเฟิงหนึ่งในผู้ถูกเลือกผู้ไร้คู่ต่อสู้ของงานชุมนุมเซียนมังกรในครั้งนี้ หลายคนเพียงเหลือบมองก็จดจำเขาได้ ในยามนี้งานชุมนุมเซียนมังกรสิ้นสุดลงแล้วกว่าครึ่งปี อำนาจของผู้ถูกเลือกผู้ไร้คู่ต่อสู้แผ่ขยายไปทั่วทั้งสำนักตระกูลในยุทธภพของทวีป ในห้าผู้ถูกเลือกผู้ไร้คู่ต่อสู้ อยู่เทียนห้าวและเจ้าเฟิงที่มีพลังอำนาจมากมายที่สุดนับเป็นราชาผู้ถูกเลือกในยุคนี้ ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของช่วงเวลาอันรุ่งโรจน์ สายตาของเจ้าเฟิงกวาดตามองไปอย่างรวดเร็วเห็นร่างที่คุ้นเคยอยู่ มีจินไท่จือและเทียนหยุนจือกระทั่งยังหัวหน้าศิษย์ของหนึ่งใน10ยอดสำนัก สำนักเทียนหยวนโม่เทียนอี้ รวมทั้งยังมีคนบางคนที่เจ้าเฟิงรู้สึกคุ้นเคยยิ่งนัก ข้างกายจินไท่จือมีสตรีในชุดสูงศักดิ์ที่ใบหน้าถูกปกปิดไปด้วยผ้าสีดำ กลิ่นอายสั่นกระเพื่อมอย่างแปลกประหลาดลอยลงมาจากกลางอากาศ สตรีผู้นั้นเมื่อเห็นเจ้าเฟิงในตาก็สั่นระริกร่างแข็งทื่อไป เจ้าเฟิงไม่ใช่เหรอ เจ้ากลับมาจากมรดกต่างแดนใต้ รู้หรือไม่ว่าศิษย์น้องอยู่เฟยอยู่ที่ใดกันน่ะ สีหน้าของโมเทียนอีเต็มไปด้วยความตื่นตะลึง หลุดปากพูดออกมาในยามที่มองหน้าเจ้าเฟิง เขารอที่จะเข้าไปในหอคอยเรียวอูก็เพื่อสอบถามเกี่ยวกับความเป็นความตายของเจ้าอยู่เฟย หลังจากงานชุมนุมเซียนมังกรสิ้นสุดลง เจ้าอยู่เฟยที่เข้าไปในมรดกนิรนามก็ไม่ได้กลับมายังทวีป แต่ทว่าสำนักเทียนหยวนไม่ยอมแพ้พยายามทุกวิถีทางในการตามหาเจ้าอยู่เฟย เมื่อโม่เทียนอี้เอ่ยถึงเรื่องนี้ ยอดฝีมือในขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงบางคนแถวนั้น โดยเฉพาะผู้ที่มีกลิ่นอายสูงถึงขั้นนายเหนือแท้ก็พลันเงี่ยหูฟัง งานชุมนุมเซียนมังกรในครั้งนี้ยอดเยี่ยมที่สุดในบรรดารอบที่ผ่านมา ไม่เพียงแค่สี่มหามรดกได้ปรากฏขึ้น แต่ทว่ายังมีมรดกนิรนามที่แข็งแกร่งปรากฏขึ้นหนึ่งมรดกด้วย แต่ก่อนหน้านี้ผู้ที่เข้าไปในมรดกนิรนามทั้งสองกลับไม่สามารถกลับมาได้อย่างง่ายๆ แต่ทว่าวันนี้หนึ่งในพวกเขาได้มีชีวิตรอดมาจากมรดกนิรนามที่ทรงพลังนั้น มีหรือที่นี่จะไม่สร้างความสงสัยให้กับผู้คนจนกระทั่งต้องเงี่ยหูฟัง โม่เทียนอี้ เจ้าเฟิงแย้มยิ้มบาง ไม่ได้เอ่ยตอบคำถามของโม่เทียนอี้ในทันที เบื้องหน้าหอคอยริวอูมีคนมากมายเพียงนี้ มีหรือที่เจ้าเฟิงจะบอกข่าวเกี่ยวกับมรดกนิรนามอย่างง่ายดาย โม่เทียนอี้รู้สึกกระอักกระอ่วนรู้สึกร้อนใจเล็กๆ สถานการณ์ในยามนี้เอ่ยถามเกี่ยวกับสิ่งที่ควรจะเป็นความลับ นับว่าไม่เหมาะสมโดยแท้ คนบางคนในยามนี้เงี่ยหูฟัง เตรียมที่จะฟังความลับบางอย่าง แน่นอนว่าต้องรู้สึกผิดหวัง ยอดฝีมือขั้นนายเหนือแท้หลายคนมุ่นคิ้วเข้าหากันเล็กๆ ดูจะไม่พอใจ เจ้าเฟิงยืนสองมือไพล่หลังแย้มยิ้มบาง ด้วยพลังของเขาในยามนี้ย่อมไม่มีสิ่งใดให้หวาดกลัว น้องเจ้าได้เห็นเจ้าที่นี่ข้ารู้สึกคาดไม่ถึงยิ่งนัก หากสะดวกไปยังสำนักเทียนหยวน เหล่าผู้อาวุโสย่อมดีใจอย่างมากเป็นแน่ โม่เทียนอี้เผยสีหน้ายินดีทักทายเจ้าเฟิง เขาไม่ได้เอ่ยสอบถามอย่างละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของมรดกนิรนาม ไม่ช้าจินไท่จื่อเทียนหยุนจื่อและอัจฉริยะคนอื่นๆก็มาทักทายเจ้าเฟิง กระทั่งยอดฝีมือและอัจฉริยะบางคนที่เจ้าเฟิงไม่รู้จักก็ยังเข้ามาพูดคุยแนะนำตนเองอย่างพร้อมเพรียง สำหรับทุกคนแล้วสามารถพูดคุยกับผู้ถูกเลือกคนที่สั่นคลอนทวีปได้ นับเป็นเกียรติที่ไม่อาจเทียบ หลังจากกลับไปยังมีเรื่องให้พูดคุยกันได้ เจ้าเฟิงไม่เย่อหยิ่งหรือถ่อมตน พูดคุยแลกเปลี่ยนกับยอดฝีมือบางคนในที่นั้น ทุกคนรออยู่ที่นี่มิรู้ว่าสถานการณ์ของท่านนักปราชญ์ในหอคอยลิ่วอูเป็นเช่นไร เจ้าเฟิงสอบถาม ชัดเจนว่าคนที่ต้องการพบปราชญ์ลิ่วอูมีมากนัก ส่วนมากเป็นเรื่องในการขอคำชี้แนะแนวทาง หรือให้คำนวณทำนายดวงชะตาและที่เทียนหยุนจือมาพบด้วยตัวเอง นั่นก็เพราะต้องการขอบคุณนักปราชญ์และขอคำชี้แนะบางอย่าง โม่เทียนอี้หัวหน้าศิษย์แห่งสำนักเทียนหยวนผู้นี้ และผู้อาวุโสของสำนักมารอเพื่อที่จะเอ่ยถามถึงที่อยู่ของเจ้าอยู่เฟย ท่านนักปราชญ์ได้ปิดด่านฝึกตนมาหลายเดือนแล้ว เอ่ยว่ารับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่างของฟ้าดินที่ส่งผลต่อชะตาของท้องทวีป อีกไม่นานท่านนักปราชญ์ก็น่าจะออกมา บางทีคงต้องรออีกสักหน่อย ใช่แล้ว เราและคนอื่นๆมาเพื่อรอท่านนักปราชญ์นี่คือโอกาส ผู้คนเอ่ยขึ้นพร้อมกัน เมื่อเจ้าเฟิงได้ยินเช่นนั้นก็เข้าใจสถานการณ์ขึ้น โดยสรุปนี่ก็เหมือนกับการต่อแถว ผู้คนณที่แห่งนี้กำลังต่อแถวรออยู่ ข้าต้องสร้างวงแหวนทมิฬในไม่ช้า ทั้งยังต้องกลับไปยังฐานหลักของลัทธิโลหะเลือดให้เร็วที่สุด เจ้าเฟิงครุ่นคิด เขาไม่อาจเฝ้ารอได้นานนัก แต่หากออกไปกลางทางอาจจะพลาดโอกาสที่นักปราชญ์ผู้นั้นออกมา หลังจากที่ปราชญ์ลิ่วอูออกมาอาจจะออกเดินทาง ยามนั้นแม้ต้องการค้นหาเขาก็เหมือนเช่นมองหาเข็มในมหาสมุทร ชั่วครู่ต่อมาเจียงซานเฟิงและเตี่ยเย่จึงมายืนอยู่ข้างกายของเจ้าเฟิง หัวหน้าสาขาให้ข้าลองเถอะ บางทีหากท่านนักปราชญ์รู้ว่าผู้ถูกเลือกผู้ไร้คู่ต่อสู้ที่อยู่ในชั้นแนวหน้าของทวีปมา ก็อาจจะมีโอกาสที่จะออกมาได้ เจียงซานเฟิงเอ่ยด้วยรอยยิ้ม เขาต้องการทำงานให้สำเร็จเพื่อที่จะนำเจ้าเฟิงกลับไปยังลัทธิโลหะเลือด เจ้าเฟิงไม่ปฏิเสธ นั่นเท่ากับการตอบรับให้เจียงซานเฟิงลองพยายามดู นักบวชแห่งหอคอยลิ่วอู นี่คือแถลงการณ์หัวหน้าสาขาพันธาราลัทธิโลหะเลือด และผู้ถูกเลือกผู้ไร้คู่ต่อสู้ เจ้าเฟิงได้มาขอเข้าพบ เจียงซานเฟิงแหงนศีรษะ เอ่ยตะโกนเสียงดัง เอ่ยขึ้นไปยังร่างที่อยู่ในหอคอยลิ่วอู หอคอยลิ่วอูนั้นนอกจากนักปราชญ์ที่มีตำนานลึกลับแล้ว ยังมียอดฝีมือและนักบวชคนอื่นๆอยู่อีก 1 ใน 5ผู้ถูกเลือกผู้ไร้คู่ต่อสู้งั้นเหรอ ร่างบนหอคอยลิ่วอูรู้สึกประหลาดใจเล็กๆ บางคนกระทั่งมองลงมาอย่างสงสัยใคร่รู้ จะอย่างไรใช่ว่าหอคอยลิ่วอูจะมีเพียงนักปราชญ์ที่สามารถทำนายดวงชะตาได้ ในช่วงเวลาที่สูงส่งนี้ห้าผู้ถูกเลือกผู้ไร้คู่ต่อสู้แข็งแกร่งกว่าเดิมหลายสิบเท่า นำวาสนามังกรใหญ่โตควบคุมอนาคตของทวีป นักบวชบางคนเองก็ล่วงรู้ถึงความลับของสวรรค์บางประการ ดังนั้นแล้ว การปรากฏตัวขึ้นของจ้าวเฟิงจึงได้สร้างความสงสัยใคร่รู้ให้กับตัวตนที่ยิ่งใหญ่บางคน กระทั่งสร้างเสียงพูดคุยขึ้นแผ่วเบา ยอดฝีมือในการทำนายหลายคน ในตาส่องประกายจ้องมองไปยังจ้าวเฟิง อดที่จะคำนวณจากคำใบ้ที่มีอยู่ไม่ได้ ทว่าผู้ที่พยายามทำนายส่วนมาก กลับไม่อาจมองเห็นสิ่งใด บุรุษเคราขาวผู้นั้นปิดเปลือกตาทั้งสองข้างแน่น ร่างสั่นสะท้านเล็กๆ กระบวนการคำนวณลึกล้ำ เมื่อบุรุษเคราขาวพยายามทำนายจนถึงขีดสุด มุมปากก็ปรากฏเลือดไหลออกมา ท่านอาจารย์ นักบวชบางคนใบหน้าซีดขาวรีบเข้าไปช่วยเหลืออีกฝ่าย สมแล้วที่เป็นผู้ถูกเลือกผู้ไร้คู่ต่อสู้ ท่านนักปราชญ์เคยพูดว่าในช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมที่สุด พลังของพวกเขามากกว่านับสิบเท่า เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับความลับของสวรรค์ที่ไม่อาจล่วงรู้ บุรุษเคราขาวปาดเลือดออกจากมุมปากมองไปยังเด็กหนุ่มเรือนผมสีน้ำเงินอย่างลึกล้ำ ความวุ่นวายสั้นๆบนหอคอยริวอูได้ทำให้คนหลายสิบคนที่รออยู่เบื้องล่างต้องมองหน้ากันด้วยสีหน้าว่างเปล่า ไม่คิดว่าตัวตนในระดับของอาจารย์ในการทำนายที่พยายามจะดูโชคชะตาของจ้าวเฟิงจะถูกพลังสะท้อนกลับจนกระอักเลือด จ้าวเฟิงยังคงสงบนิ่งอยู่ที่เดิม ไม่สนใจเหล่านักบวชที่อยู่ในหอคอย ผู้อาวุโสแห่งหอคอยริวอู หัวหน้าสาขาของข้ามีเรื่องสำคัญยิ่งนัก ต้องการที่จะพูดคุยกับท่านนักปราชญ์ โปรดผ่อนปรนด้วย เจียงซานเฟิงฉวยโอกาสพูดขึ้น เมื่อได้ยินเช่นนั้น ผู้คนเบื้องหน้าหอคอยริวอูก็อดที่จะเผยสีหน้าคาดหวังออกมาไม่ได้ บางทีการมาถึงของผู้ถูกเลือกผู้ไร้คู่ต่อสู้ อาจจะทำให้หอคอยริวอูเปิดออกเป็นกรณีพิเศษ มีเพียงแค่สตรีสูงศักดิ์ข้างกายจินไท่จือที่ในตาส่องประกายเย็นเยียบ อาจารย์ขาวๆบนหอคอยริวอูกระแอมไอ ยามนี้ท่านนักปราชญ์กำลังปิดด่านฝึกตนอยู่ เอ่ยว่าเมื่อโอกาสมาถึงเขาย่อมออกมา แม้ว่าตาแก่ผู้นี้จะสนใจในตัวของผู้ถูกเลือกผู้ไร้คู่ต่อสู้ยิ่งนัก แต่ทว่าน่าเสียดายที่ไม่อาจช่วยเหลือได้ เมื่อผู้คนที่อยู่ด้านล่างหอคอยได้ยินเช่นนั้น ก็อดที่จะผิดหวังเล็กๆไม่ได้ จ้าวเฟิงไม่มีท่าทีใดๆต่อเรื่องนี้ สายตาพลันเบนมองไปยังสตรีงดงามข้างกายจินไท่จือ ท่านหวังเฟยไม่ได้เจอกันนานนะ เด็กหนุ่มแย้มยิ้มบาง สายตาราวกับมองทะลุผ่านผ้าสีดำที่ปกปิดใบหน้างดงามของอีกฝ่ายไป เจ้า สตรีที่ปกปิดใบหน้าด้วยผ้าดำชะงักไปอย่างชัดเจนพร้อมกับเค้นเสียงเย็น เปิดผ้าปิดหน้า เผยให้เห็นใบหน้างดงามหยดย้อย สตรีสูงศักดิ์ผู้นี้ทุกลมหายใจล้วนทรงเสน่ห์ให้ความรู้สึกน่าลุ่มหลงจนถึงขีดสุด ฉินหวังเฟย ยอดฝีมือบางคนที่เฝ้ารออยู่ประหลาดใจ คนส่วนมากไม่รู้ว่ากระทั่งฉินหวังเฟยแห่งอาณาจักรก็ยังต้องเฝ้ารอการออกมาของนักปราชญ์ในยามนี้ กระทั่งฉินหวางเฟยศิษย์หลักผู้นี้ของท่านนักปราชญ์ยังต้องเฝ้ารอ ดูเหมือนว่าครั้งนี้คงยากที่จะพบท่านนักปราชญ์ได้ง่ายๆแล้ว หลายคนทอดถอนใจอย่างขมขื่นและหดหู่ การปรากฏตัวขึ้นของฉินหวางเฟยได้ทำให้บรรยากาศของบริเวณนั้นหนักอึ้งขึ้นเล็กๆใต้หอคอย เจ้าเฟิงและฉินหวางเฟยเผชิญหน้ากันห่างออกไป โดยเฉพาะฉินหวางเฟยที่ใบหน้าไม่ปกปิดความไม่เป็นมิตร กลิ่นอายทรงพลังชั้นนายเหนือแท้บนล่าง ถูกส่งออกมาอย่างไม่เก็บรั้ง ก่อนหน้าเจ้าเฟิงจับตัวฉินหวางเฟยเป็นตัวประกัน สร้างความวุ่นวายขึ้นในอาณาจักรต่อหน้าทุกคน ผู้ที่มีสถานะสูงส่งเช่นฉินหวางเฟย มีหรือที่ยอมรับความอัปยศเช่นนั้นได้ บัดนี้เมื่อพบศัตรูคู่อาฆาตก็สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน เจ้าเฟิงประกาศจับของเจ้าที่ราชวงศ์สั่งการยังคงไม่ถูกยกเลิกนะ ฉินหวางเฟยไม่มีความสุภาพใดๆ นางเองก็รู้ว่าเสน่ห์ของนางไม่มีผลต่อผู้ถูกเลือกผู้ไร้คู่ต่อสู้ที่มีสายเลือดดวงตาผู้นี้ คนแซ่เจ้าผู้นี้เองก็ไม่ลำบากนัก หากจะจับตัวหวางเฟยเป็นตัวประกันอีกสักรอบน่ะ เจ้าเฟิงแย้มยิ้มบาง มุมปากกระทั่งเหยียดออกเป็นรอยยิ้มเยาะเย้ย จับตัวหวางเฟยอีกครั้งงั้นเหรอ เมื่อได้ยินเช่นนั้น ผู้คนณที่นั้นก็จิตใจสั่นสะท้าน เจ้าเฟิงผู้นี้ไม่ได้เย่อหยิ่งจองหองเพียงธรรมดา ควรกล่าวว่าบ้าบิ่นจะเหมาะสมสักกว่า ควรรู้ว่าในอาณาเขตอาณาจักรนภา ราชวงศ์คือหนึ่งในขั้วอำนาจชั้นแนวหน้า ใช้คำพูดควบคุมทั้งอาณาจักร เจ้ากล้าสบประมาทหวางเฟย ยามที่ฉินหวางเฟยกาดเกี้ยวบนใบหน้าก็ได้แดงซ่านจับตาผู้คนทั่วไป หลายคนณที่นั้นหัวใจสั่นสะท้าน ในดวงตาปรากฏความรู้สึกตื่นตะลึงทรมานขึ้น เจ้าเฟิงท่าทีไร้ความรู้สึกยังคงไร้ซึ่งปฏิกิริยา คนทั้งสองเผชิญหน้ากัน ฉินหวางเฟยสติหลุดไปแล้ว แต่ทว่ายังคงไม่ลงมือ จินไทจือที่อยู่ด้านหลังฉินหวางเฟยตื่นตะลึงยิ่งนัก เขาไม่อาจจินตนาการได้เลยว่าเจ้าเฟิงในวันนี้อยู่ในระดับใด กระทั่งกล้ากลั่นแกล้งฉินหวางเฟย แต่ทว่าเมื่อเรื่องนี้ถูกพูดออกไป มันย่อมกลายเป็นการที่เจ้าเฟิงลวนลามฉินหวางเฟยอย่างแน่นอน มันอาจจะสร้างความตึงเครียดให้กับความสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์และลัทธิเลือดมากยิ่งขึ้น ดีไม่ดีเรื่องนี้เลวร้ายลงอาจจะทำให้ราชวงศ์เปิดสงครามกับลัทธิโลหะเลือดจากเรื่องของคนทั้งสองก็ได้ ฉินหวางเฟยผู้นี้กลับสามารถอดทนได้ไม่ลงมือ เจ้าเฟิงพิจารณามาถึงระดับความโกรธของฉินหวางเฟย หรือเขาควรจะจับตัวสตรีผู้นี้เลยดี ในยามนี้เสียงร้องแปลกประหลาดของแมวได้ดังขึ้นแหวกผ่านอากาศ หืม คนหลายคนณที่นั้น หัวใจกระตุกวูบ มองไปยังหอคอยลิ่วอูเหนือศีรษะ แมวสีดำเงินสีหน้าเกียจคร้านอ้าปากหาว กระโจนลงมาจากหอคอยลิ่วอู แมวนี่อย่าได้บอกข้าเชียวว่าเป็นตัวที่อยู่กับท่านนักปราชญ์น่ะ คนบางคนดวงตาส่องประกายเจิดจ้าขึ้นอย่างช่วยไม่ได้ เกี่ยวกับภาพลักษณ์ของปราชญ์ลิ่วอูนั้นค่อนข้างเป็นเรื่องเล่าขาน แต่ทว่ารูปลักษณ์ของอีกฝ่ายกลับชัดเจนอย่างน่าเหลือเชื่อ ข้างกายนักปราชญ์มีแมวตัวหนึ่งที่อยู่ด้วยกันตลอดเวลา แมวสีดำเงินที่ดูเกียจคร้าน กระโจนขึ้นไปบนไหล่ของฉินหวางเฟย แมวขี้เกียจ เจ้าไม่ได้นอนอยู่หรอกเหรอ ฉินหว่างเฟยแย้มยิ้มราวกับคุ้นเคยกับแมวขี้เกียจสีดำเงินตัวนี้อยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว จบไปแล้วนะคะกับ EP นี้นะคะทุกคนค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกการติดตามนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเอาไว้ฟังกันต่อกับ EP ถัดไปนะคะ